คุณเคยซื้อแป้งแพนเค้กมาทำโตเกียวกินไหมครับ ผมเคย คุณก็ชอบกินโตเกียวมากมากเหมือนกันกับผมใช่ไหมเลิกเรียนทีไรผมจะรีบวิ่งไปซื้อโตเกียวหน้าโรงเรียนทันที ทุกวันทีนี้ปัญหาก็คือเสาร์อาทิตย์ผมไม่ได้ไปโรงเรียน แล้วดันอยากกินโตเกียวมากๆเลยทำไงอะหรือบางวันเขาก็ไม่มาขายทำไงอะผมก็ไม่รู้จะทำยังไง เลยเดินเข้าไประบายความทุกข์อันแสนสาหัสของผมกับแม่ว่ามามาอยากกินโตเกียวจังเลยครับและด้วยแต้มความเป็นเด็กดีที่ผมสะสมไว้เนิ่นนาน แม่จึงพาไปห้าง ซื้อแป้งแพนเค้กมากล่องหนึ่งเอ่ออยากกินโตเกียวทำไมแม่พาไปซื้อแป้งแพนเค้กล่ะเนี่ย นี่แม่หาเรื่องใช่ไหมเนี่ย เปล่านะ ผมไม่ได้จะไฟกับแม่ ไฟไปก็แพ้อยู่ดี <laughs> ตอนนั้นโคตรสงสัย แต่ก็ไม่ได้ถามอะไรออกไป ก่อนจ่ายตังก็คว้าไข่คว้านมคว้าเนยติดมือมาด้วย พอมาถึงบ้านปุ๊บแม่เอาแป้งแพนเค้กผสมกับไข่ผสมกับนม ตีให้เข้ากัน ตักไปหยอดใส่กระทะร้อนๆที่มีเนยหอมๆละลายไว้อยู่แล้ว เบาไฟลงเล็กน้อย รอจนมันเปลี่ยนสีนิดนึง แล้วจังหวะนี้แหละ เราต้องพลิกกลับด้านทันทีไม่งั้นมันจะไหม้การจะทำแพนเค้กไม่ให้ไหม้เนี่ยไม่ง่ายนะ ถ้าใช้ไฟแรงเกินไป มันก็ไหม้ง่ายมากเลย แต่ใช้ไฟอ่อนก็ไม่ทันใจ ถึงมันจะไม่ไหม้ก็เถอะ แต่มันก็ไม่สุกสักที กว่าผมจะทำแพนเค้กให้ออกมาแบบไม่ไหม้ ผมก็ต้องทิ้งแพนเค้กแบบไม่ไหม้ไปหลายอันเหมือนกัน คุณล่ะ เคยทำแพนเค้กโดยไม่ไหม้ไหม คุณทำออกมาไม่ไหม้ละสิ <laughs> แล้วปัญหาก็ไม่ได้อยู่แค่แพนเค้กไม่ไหม้แต่มันไม่กรอบด้วย คือผมอยากให้มันกรอบๆแบบโตเกียวอ่ะ ผมเลยหาวิธี โดยไปเอาตะแกรงปิ้งย่างมา งอเป็นตัววีคว่ำ พร้อมกับพัดลมตัวเล็กๆตัวหนึ่ง เป่าผึ่ง เวลาเอาแพนเค้กออกจากกระทะ ไล่ความชื้นออกไป ขณะที่มันกำลังร้อนอยู่ คิดว่าจะกรอบขึ้นไหม ผมสังเกตมาจากร้านวัฟเฟิลฮ่องกงนะคุณก็จะเห็นใช่ไหมทุกร้านจะมีตะแกรงที่เป็นตัววีคว่ำแล้วก็พัดลมตัวเล็กตัวหนึ่ง ผมลองใช้วิธีนี้ดู ปรากฏว่ามันก็กรอบขึ้นนะ เออ ดีดีดี แต่น่าเสียดาย สุดท้ายแล้วเธอก็เลือกเขา เอ้ย ไม่ใช่ สุดท้ายแล้วมันก็ยังกรอบไม่เท่ากับโตเกียวอยู่ดี ก็แง่ล่ะ มันแป้งคนละแบบอะคุณชอบกินพิซซ่าไหมครับ โอ้ ผมก็ชอบกินเหมือนกันเลยครับ มันอร่อยดีนะ แค่นี้แหละ ผมถามแค่นี้แหละ ไปละ จบ เดี๋ยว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 ไหนๆเราก็ชอบกินเหมือนกันแล้ว ผมขอถามคุณอีกหน่อยได้ไหม คุณรู้หรือเปล่าว่าพิซซ่าทำไมถึงชื่ออย่างนั้น นั่นดิ ผมก็ไม่รู้ ผมก็เลยมาถามคุณเนี่ย คุณรู้ปะล่ะ อ๋อไม่รู้เหรอ โอเค เวลาสั่งพิซซ่า ผมจะสั่งถาดกลาง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งถาดกลางหกชิ้น ถาดเล็กมีสี่ชิ้น ถาดใหญ่มีแปดชิ้น เออ แล้วคุณเคยกินพิซซ่า ได้มากสุดกี่ชิ้นครับสองชิ้นสามชิ้น หรือสี่ชิ้นแหมไม่อยากจะคุยเลย ผมเนี่ยกินทีเดียวทั้งกล่องหกชิ้น ก็คือกล่องหนึ่งในของถาดกลางนั่นแหละ <laughs> ขิงขิงขิง และสุดท้ายนี้พิซซ่าจะเป็นพิซซ่าไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้อัดลมเข้าไป มันก็จะกลายเป็นพิษไม่ซ่า ฮ่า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 เขินเหมือนกันนะเนี่ยมาเล่นมุกอย่างนี้หาไหมไม่หาโอเคเอาดีๆละมาจากคำว่าพินซ่าซึ่งแปลว่าขนมปังนั่นเองคุณเคยสั่งชาไข่มุกหวานน้อยแต่กลับได้โคตรหวานไหมครับผมเคยช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนและแปรปรวนผมเลยสั่งชาไข่มุกมาอยู่บ่อยๆเพราะรู้สึกว่ากินอะไรเย็นๆน่าจะช่วยหายร้อนได้บ้างถึงแม้ว่าผมจะอยากกินแค่แก้วเดียวก็ตามแต่ผมก็สั่งชาไข่มุกโกโก้ปั่นหวานน้อยสองแก้วเพราะมันต้องเสียค่าขนส่งเพิ่มเนื่องจากไม่ถึงยอดขั้นต่ำในการสั่งซื้อกินไม่หมดด้วยสองแก้วหลังจากสั่งไปแล้วผมก็ตั้งหน้าตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อจนไรเดอร์ขี่มาถึงปุ๊บผมวิ่งไปหยิบปั๊บเดินเข้ามาดูดจบ โอ้โหตาเกือบแตกสั่งไปหวานน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่กินอยู่เนี่ยมันน่าจะประมาณ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซะมากกว่าโคตรหวานแล้วสั่งมาตั้งสองแก้วด้วยนะหวานขนาดนี้ก็ไม่กล้าให้หมากินเหมือนกันกลัวหมาป่วยเลยต้องเอาไปเททิ้งให้เป็นปุ๋ยต้นไทรเกาหลีหน้าบ้านแทนทั้งสองแก้วนั่นแหละวันต่อมาผมก็ยังไม่เข็ดสั่งเจ้าเดิมแต่คราวนี้ผมโน้ตไปเลยว่าหวานน้อย คุณรู้จักขนมโก๋ไหมครับ ผมไม่รู้จักขอค้นหาดูแป๊บหนึ่ง อ๋อเป็นขนมที่อากงผมชอบกินบ่อยๆผมกับอากงอยู่คนละบ้านกันนานๆทีเขาจะแวะมาเนื่องจากเขาเป็นคนตัวสูงเวลามีงานเทศกาลแห่มังกรทีไรผมจะอ้อนขี่คออากงทุกทีเพื่อจะได้เห็นชัดๆอากงผมขายโชคลูกค้าประจำก็คือป้าผมเองซึ่งกงผมมักจะบ่นเขาว่ามึงซื้อไปก็ไม่ถูกหรอกเออเสียงไม่ได้แหบขนาดนี้นะเอ้าผมก็เลยถามว่าแล้วป้าก็ยังซื้ออยู่เหรอใช่แม่เล่าว่าป้าซื้อเพราะว่าอยากจะอุดหนุนเฉยๆนะพอตอนหลังอากงเลิกขายแล้วป้าก็ไม่ได้ซื้อต่อคือถ้าพูดถึงขนมโกผมก็จะนึกถึงอากงเสมอเขาจะพกขนมโกอยู่ในกระเป๋าเสื้อคลุมข้างซ้ายตลอดเวลาว่างๆก็หยิบมากินเงียบเงียบเงียบในรถก็มีเพื่อฉุกเฉินแล้วมั้งขอเข้ามาอากงก่อนที่พูดถึงแล้วคุณรู้ไหมว่าขนมโกทำมาจากอะไรมันทำมาจากแป้งข้าวเหนียวน้ำตาลไอซิ่งถั่วเขียวผ่าซีกน้ำตาลกะทิเกลืออ้อน้ำร้อนด้วยโอ้โหไม่แปลกเลยที่ถูกจัดอยู่ในหมวดขนมน้ำตาลกับแป้งเยอะสักขนาดนี้